เที่ยวฟรี แจกจริงนาทีทอง OTOP UTTARADIT Festival at ซีคอนบางแค นายณรงค์ สีสืบวงษ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้า OTOP SME และวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า OTOP อุตรดิตถ์ระดับภูมิภาค ภายใต้แคมเปญ OTOP UTTARADIT Festival อุตรดิตถ์สุดฟิน กินช็อป OTOP สุขใจ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค กรุงเทพมหานคร
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ สีสืบวงษ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการนำมาของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้นำสินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวนะครับทั้งหมด หกสิบบูธสามร้อยกว่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจัดแสดงและจำหน่ายใน ห้างซีคอน บางแคในวันนี้นะครับซึ่งมีทั้งสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าสมุนไพรสิน ของใช้ของประดับตกแต่งและสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับในวันนี้นะได้นำกันมาเต็ม เต็มอัตราศึกนะครับเพื่อที่จะมาให้ทางพ่อแม่พี่น้องในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้เข้ามา ช็อปมาชิมกันครับวัตถุประสงค์หลักของงานนี้ก็คือนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ OTOP ให้ได้คุณภาพมาตรฐานของตลาดเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้เกิดรายได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนครับในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสินค้าทั้ง จะมีมาสี่ประเภทนะครับประเภทแรกก็จะเป็นประเภทอาหารนะครับซึ่งสินค้าเด่นของเราก็คือทุเรียนหลงหลินลับแลซึ่งทุกท่านคงจะเคยได้ยินและเคยได้ชิมกันมาแล้วนะครับเป็นทุเรียนซึ่ง เป็นเฉพาะถิ่นที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับทั้งหวานมันอร่อยกรอบ ไม่ไม่มีที่ใดที่จะเปรียบเทียบได้ครับกลุ่มคนที่เข้ามาก็คาดหวังนะครับว่า ในศูนย์การค้า ในขนาดใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีเข้ามา ปริมาณมากนะครับจนสินค้าของเราเนี่ยที่นำมาจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายได้หมดหรือไม่ก็ต้องสั่งเพิ่มเข้ามาอีกครับตอนนี้มีมารองรับเต็มที่แล้วครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็จะมีที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนี้จะจะมีจัดแสดงและจำหน่ายในลักษณะสินค้า OTOP ทุกประเภททั้งห้า ห้า ห้าประเภทของสินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเข้ามาร่วมกันชมช็อปชิมนะครับสินค้า OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งขนมาทั้ง สี่ประเภทนะครับทั้งอาหารซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามีทุเรียนหลงหลินและหมอนทองของลับแลนะครับมีผ้า และเครื่องแต่งกายซึ่ง เสื้อผ้าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเช่นนะครับผ้าลายน้ำไหลของอำเภอน้ำปาด ผ้า มัดหมี่ของอำเภอบ้านโคกเป็นต้นนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากเหล็กน้ำพีนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นดาบเหล็กซึ่งท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับใช้เหล็กน้ำพีเนี่ย ต่อสู้กับพม่าจนได้รับชัยชนะอันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่เคารพนับถือของคนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผลิตภัณฑ์เด่นของเราก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างนะครับแต่ต้องมาดูให้เห็นด้วยตาของตนเองนะครับใน สาม หกสิบบูธสามร้อยกว่าผลิตภัณฑ์นะครับขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวงานในมาเที่ยวชมช็อปชิมในงานวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับเรียนเชิญครับ